สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรัติภาศรีวรชัย เป็นพี่เลี้ยงประจำหน่วยบริการอำเภอปาปากนะคะ วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอการสอนเรื่องผลไม้และผักนะคะ เราก็จะมาแยกก่อนนะอันดับแรกจะแยกผลไม้กับผักก่อนนะคะ จะมี องุ่น ส้ม มะเฟือง มะยงชิด มังคุด ชมพู่ จากนั้นก็จะแยกผักอีกนะคะ แตงกวา พริกหยวก ฟักทอง มะนาว กระเทียม หลังจากที่เราแยกประเภทของผักและผลไม้เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมา บอกชื่อของผลไม้กัน นี่คือมะยงชิดนะคะ เป็นผลไม้ ใส่ในตะกร้า ชมพู่เป็นผลไม้ใส่ในตะกร้า ส้มเป็นผลไม้ มะเฟืองเป็นผลไม้ มังคุดเป็นผลไม้ องุ่นเป็นผลไม้นะคะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นผักสวนครัวนะคะ นี่คือฟักทองใส่ในตะกร้า ส่วนนี้คือแตงกวา มะนาว นะคะ ผักสวนครัว พริกหยวก กระเทียม หลังจากที่เราแยกประเภทของผลไม้แล้วก็ผักสวนครัวเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการเรียนในเรื่องนี้นะคะ นักเรียนก็จะได้รู้ถึง ผัก ที่เราใช้ในชีวิตประจำวันที่เรากินในทุกๆวันนะคะ แล้วก็ผลไม้ที่นักเรียนก็จะเห็นเป็นประจำแล้วก็เคยทานเป็นประจำนะคะ จะได้เรียนรู้ถึงชื่อแล้วก็รูปลักษณะของผักแล้วก็ผลไม้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ